ทมอดาซิตี้ เมืองเงาบนเส้นแดน ใครรุก ใครล้ำ บนแผนที่ที่ขยับเอง พื้นที่ชายแดนตราดว่าอาคารลักษณะคาสิโนฝั่งกัมพูชา บริเวณบ้านทมอดา จังหวัดโพธิสัตว์ ติดกับบ้านท่าเส้น ตำบลแหลมกลัด เมืองตราด มีส่วนปลูกสร้างล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ ทำให้ฝ่ายไทยต้องตรวจสอบตามแนวหลักเขตและกรอบความร่วมมือชายแดนไทยกัมพูชา โครงการฝั่งกัมพูชาถูกพูดถึงในชื่อทมอดาซิตี้ เมืองใหม่ติดแดน มีภาพฝันคอนโดมิเนียมหรูจำนวนมาก โรงแรมระดับสูง และคาสิโนขนาดใหญ่ โดยมีการกล่าวอ้างถึงบทบาทบุนรานี ภรรยาฮุนเซนว่าเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดเมืองใหม่ในพื้นที่นี้ ชายแดนที่เคยเงียบสงบกลายเป็นจุดร้อนของความขัดแย้ง เมื่อปี 2563 คณะสำรวจเขตแดนร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชา ได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจ อาคารคาสิโนที่ชื่อทมอดาไดมอนด์อินเตอร์เนชั่นแนลโฮเทล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทมอดาซิตี้ ได้ก่อสร้างล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ โดยเฉพาะบริเวณใกล้บ้านชำรากจังหวัดตราด ซึ่งเป็นหนึ่งใน 17 จุดรุกล้ำที่ถูกบันทึกไว้ การค้นพบนี้จุดประกายให้ฝ่ายไทยเร่งตรวจสอบอย่างเข้มงวด ภายใต้กรอบคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC เพื่อปกป้องอธิปไตย โดยสั่งหยุดก่อสร้างทันที และเรียกร้องให้รื้อถอน แต่ฝั่งกัมพูชาก็ยังคงนิ่งเฉย แม้จะมีข้อเสนอเงินช่วยเหลือจากนักธุรกิจไทยถึง 3 ล้านบาท เพื่อเร่งแก้ไข เบื้องหลังโครงการทมอดาซิตี้ คือวิสัยทัศน์อันทะเยอทะยาน ที่จะเปลี่ยนพื้นที่ชายแดนให้เป็นเมืองหรูหรา ด้วยคอนโดมิเนียมกว่า 10,000 ห้อง โรงแรม 5 ดาว สถานบันเทิง และคาสิโนขนาดใหญ่ โดยมีทุนจากนักลงทุนจีนและเศรษฐีกัมพูชา ที่มองเห็นโอกาสในการสร้างชุมชนชาวจีนใหม่ ที่เต็มไปด้วยอสังหาริมทรัพย์และการท่องเที่ยว แต่ภาพฝันนี้ซ่อนเงามืดไว้ เมื่อโครงการถูกเชื่อมโยงกับอาชญากรรมข้ามชาติ เช่นการฟอกเงิน การค้ามนุษย์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่เคยทำให้เจ้าหน้าที่ไทยต้องบุกช่วยเหลือตัวประกันกว่า 103 คนจากภายในอาคารเหล่านี้ บริษัท MDS Heng Investment ผู้พัฒนาหลัก ยังถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำเนื่องจากกิจกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้
และผู้ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นหัวหอกของแนวคิดนี้ คือบุนรานี ภริยาของฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เธอถูกมองว่าเป็นผู้บุกเบิกและสนับสนุนโครงการ โดยเชื่อมโยงกับเศรษฐีอย่างออกญา ตรีเพียบ ซึ่งเป็นเด็กในสังกัดของเธอ และได้รับสัมปทานป่าไม้ใหญ่โตในกัมพูชา ผ่านเส้นสายตระกูลฮุนเซน ออกญา ตรีเพียบ ไม่เพียงเป็นเจ้าของบ่อนคาสิโนนี้เท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลในพื้นที่ชายแดนทั้งฝั่งเวียดนามและไทย โดยใช้คอนเน็กชันนี้ขยายโครงการที่ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการแผ่ขยายทุนเทาและอิทธิพลจีน แม้ฮุนเซนจะเกษียณจากตำแหน่ง แต่ชื่อเสียงของบุนรานียังคงเป็นที่กล่าวถึง โดยเฉพาะเมื่อเธอถูกเชื่อมโยงกับการพัฒนาที่อาจเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใกล้ชิด เมื่อหน่วยนาวิกโยธินในพื้นที่ เช่นชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 นำโดยนาอ.จตุพร ทรงทิมไทย พาสื่อลงพื้นที่สำรวจจริง สิ่งที่พบคือ ภาพความจริงอันแตกต่างจากภาพฝัน อาคารทมอดาไดมอนด์อินเตอร์เนชั่นแนลโฮเทล ในส่วนที่รุกล้ำถูกสั่งหยุดก่อสร้างมานานหลายปี สภาพผนังเก่าชำรุดทรุดโทรม ถูกปล่อยทิ้งร้าง ราวกับซากปรักหักพังที่ลืมเลือนเวลา ขณะที่อาคารใกล้เคียงกลับมีร่องรอยปรับปรุงใหม่ ทาสีสดใส และติดตั้งเครื่องปรับอากาศทุกชั้น คาดว่ายังมีผู้ใช้งานหรืออาศัยอยู่ ซึ่งบ่งชี้ว่ากิจกรรมบางอย่างอาจยังดำเนินต่อไปอย่างลับๆ การลงพื้นที่ยังเผยให้เห็นความพยายามของฝ่ายไทยในการป้องกันการเอื้อประโยชน์ทางอ้อม โดยย้ำชัดว่าไม่มีการส่งน้ำประปาหรือไฟฟ้าข้ามแดนจากไทยไปเลี้ยงอาคารเหล่านี้เลย จุดสิ้นสุดของสาธารณูปโภคทั้งหมดอยู่ที่ด่านช่องทางการค้าบ้านท่าเส้นฝั่งไทยเท่านั้น ท่อนน้ำที่เห็นมาจากอ่างเก็บน้ำคลองสะพานหิน ซึ่งใช้สำหรับการเกษตรและบำบัดน้ำให้ประชาชนในจังหวัดตราด โดยไม่มีส่วนใดไหลข้ามไปยังกัมพูชา เสาไฟฟ้าก็หยุดอยู่ที่จุดเดียวกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกล่าวหาว่าไทยสนับสนุนโครงการรุกล้ำโดยไม่ตั้งใจ ถนนสายท่าเส้นทมอดาซึ่งไทยสร้างด้วยงบกว่า 51 ล้านบาทในปี 2559 เพื่อการค้าขนส่งสินค้าระหว่าง กลายเป็นเส้นทางหลักที่นำไปสู่จุดขัดแย้งนี้ แต่ฝ่ายไทยยืนยันว่าจะไม่ยอมเสียอธิปไตยแม้แต่นิ้วเดียว และกำลังเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมง รอคำสั่งจากหน่วยเหนือในการจัดการ
ถนนท่าเส้นทมอดา เดิมทีถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงอ่างเก็บน้ำคลองสะพานหิน ก่อนที่จะได้รับการพัฒนาเป็นถนนสี่เลน ตามมติคณะรัฐมนตรีปี 2559 เพื่อรองรับการค้าชายแดนไทยกัมพูชา แต่ต่อมาถูกสังคมตั้งคำถามว่า อาจถูกใช้เป็นเส้นทางลัดเข้าถึงโครงการคาสิโนฝั่งกัมพูชา โดยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยืนยันว่า ถนนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการค้าและบริการประชาชน ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าประเด็นการล้ำเขตของอาคารฝั่งกัมพูชา ต้องได้รับการแก้ไขผ่านกระบวนการชายแดนร่วม โดยสถานะล้ำไม่ล้ำขึ้นอยู่กับเส้นบางๆ บนแผนที่ ซึ่งส่วนที่ล้ำเป็นเพียงบางส่วนของอาคาร ไม่ใช่ทั้งหมด และหลังคณะสำรวจร่วมพบข้อเท็จจริงในปี 2560 ฝ่ายไทยสั่งหยุดทันที พร้อมติดตามในกรอบคณะกรรมการเขตแดนร่วม ท่ามกลางภาพรวมชายแดนตราดที่มีกรณีคล้ายกันอีก 17 จุด ทำให้กรณีทมอดาซิตี้กลายเป็นจุดสนใจหลักของสังคม ชายแดนที่เต็มไปด้วยความลึกลับและข้อพิพาท เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังปี 2550 เมื่อถนนท่าเส้นทมอดาเป็นเพียงเส้นทางดินแดงแคบๆ ที่ชาวบ้านในจังหวัดตราดใช้เดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำคลองสะพานหิน แหล่งน้ำสำคัญสำหรับการเกษตรและชีวิตประจำวัน เสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังก้องผ่านป่าทึบ กลิ่นใบไม้ชื้นและสายหมอกยามเช้า คล้ายกับเรื่องราวในนิทานพื้นบ้าน แต่แล้วในปี 2559 มติคณะรัฐมนตรีได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง โครงการถนนสี่เลนถูกอนุมัติด้วยงบประมาณมหาศาล เพื่อรองรับการค้าชายแดนที่กำลังเฟื่องฟู รถบรรทุกรับสินค้าจากกัมพูชาเริ่มไหลทะลัก ชาวบ้านเล่าว่าถนนใหม่นี้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น การขนส่งผลไม้และสินค้าอุปโภคบริโภคเร็วขึ้นหลายเท่า แต่ในขณะเดียวกัน เสียงกระซิบกระซาบจากสังคมก็เริ่มดังขึ้น หรือว่าถนนนี้ถูกสร้างเพื่อเชื่อมต่อกับโครงการยักษ์ใหญ่ฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะคาสิโนที่ผุดขึ้นราวดอกเห็ดใกล้จุดผ่านแดน
ย้อนไปปี 2560 คณะสำรวจชายแดนร่วมระหว่างไทยและกัมพูชาได้ลงพื้นที่จริง ทีมงานสวมเสื้อกั๊กสะท้อนแสง เดินเท้าผ่านทุ่งหญ้าที่เปียกชื้นจากฝนตกใหม่ พวกเขาวัดระยะด้วยเครื่องมือ GPS ขั้นสูง และพบข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่า บางส่วนของอาคารล้ำเข้ามาในเขตไทยจริง ฝ่ายไทยไม่รอช้า สั่งหยุดการก่อสร้างทันที และนำเรื่องเข้าสู่กรอบคณะกรรมการเขตแดนร่วม ซึ่งเป็นเวทีเจรจาที่ทั้งสองประเทศใช้แก้ปัญหาแบบนี้มานาน นายสมศักดิ์เล่าต่อว่า มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราติดตามผลทุกเดือน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครได้เปรียบ ในภาพรวมของชายแดนตราดยังมีจุดพิพาทคล้ายกันอีก 17 จุด ตั้งแต่รั้วลวดหนามที่เลื่อนตำแหน่งไปจนถึงอาคารที่สร้างคร่อมเขต จุดเหล่านี้ถูกจัดลำดับความสำคัญเพื่อคลี่คลายพร้อมกัน แต่กรณีทมอดาซิตี้กลับโดดเด่นที่สุด เพราะมันเชื่อมโยงกับโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่สังคมจับตามอง บางคนมองเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจ บางคนเห็นเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตย สารคดีนี้จึงจบลงด้วยคำถามที่ยังค้างคา เส้นเขตแดนที่บางเบาจะนำพาไปสู่ความสงบ หรือความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ
โครงการทมอดาซิตี้เป็นความร่วมมือระหว่างทุนกัมพูชาและทุนจีน โดยตั้งเป้าเป็นเมืองใหม่ที่รวมคอนโดมิเนียม โรงแรม และคาสิโนใกล้แนวชายแดน ซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางการเมืองระดับสูงฝั่งกัมพูชา ขณะที่สื่อในประเทศกล่าวถึงความเชื่อมโยงกับทุนจีนสีเทา และผู้มีอิทธิพลทางการเมืองทั้งสองฝั่ง แต่ประเด็นเหล่านี้ยังรอการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ หลังการลงพื้นที่ สังคมเกิดแรงกดดันสองทาง โดยบางกลุ่มยืนยันให้รื้อถอนส่วนที่ล้ำเขต เพื่อยืนยันอธิปไตยแห่งชาติ และปกป้องดินแดนจากธุรกิจสีเทา ขณะที่อีกกลุ่มตั้งคำถามเชิงสร้างสรรค์ ว่าควรหาทางใช้ประโยชน์ร่วมกัน เช่น การค้าหรือการท่องเที่ยว เพื่อไม่ให้เสียโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่หน่วยงานไทยยืนยันไม่เห็นด้วยกับการใช้ร่วมในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ พวกเขามองว่ามันคือการบุกรุกที่ต้องจัดการเด็ดขาด ผู้นำกองทัพในพื้นที่สะท้อนเสียงหนักแน่นว่า พร้อมปฏิบัติตามคำสั่งจากระดับนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนหรือมาตรการอื่นๆ แต่ทุกอย่างต้องเดินหน้าในกรอบกฎหมายชายแดน และข้อตกลงทวิภาคีไทยกัมพูชา เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจลุกลามได้ ในเงามืดของชายแดนไทยกัมพูชา ที่ซึ่งเนินเขาและแม่น้ำเป็นพยานแห่งความลับ โครงการทมอดาซิตี้ผุดขึ้นราวกับเมืองในนิยาย แต่รายงานเชิงสืบสวนเปิดเผยว่า มันคือผลผลิตจากความร่วมมือระหว่างทุนกัมพูชาและทุนจีนยักษ์ใหญ่ ตั้งเป้าเป็นมหานครใหม่ที่เต็มไปด้วยคอนโดมิเนียมสูงระฟ้า โรงแรมหรูหรา และคาสิโนที่ส่องแสงเรืองรอง ใกล้กับแนวชายแดนด่านทมอดาเพียงชั่วพริบตา ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า พวกเขาเห็นรถเครนและคนงานนับร้อยเคลื่อนไหวไม่หยุดยั้ง สร้างอาคารที่ดูเหมือนจะยื่นล้ำเข้ามาในเขตไทยอย่างไม่เกรงกลัว รายงานเหล่านี้เอ่ยถึงเครือข่ายทางการเมืองระดับสูงฝั่งกัมพูชา ที่มีชื่อเสียงในแวดวงอำนาจ ราวกับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ดึงดูดนักลงทุนจีนให้หลั่งไหลเข้ามา เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ชายแดนให้กลายเป็นศูนย์กลางการพนันและความบันเทิง แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น สื่อในประเทศเริ่มขุดคุ้ยลึกเข้าไป พูดถึงความเชื่อมโยงกับทุนจีนสีเทา คือกลุ่มนักลงทุนที่คลุมเครือ อาจเกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่โปร่งใส และผู้มีอิทธิพลทางการเมืองทั้งสองฝั่งแดน ที่คอยเชื่อมโยงผลประโยชน์ข้ามพรมแดน ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า เขาเคยเห็นรถยนต์หรูหราของนักธุรกิจจีน แล่นผ่านถนนสี่เลนทาดเส้นทมอดา ตรงไปยังไซต์ก่อสร้าง โดยมีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคอยอำนวยความสะดวก แต่ประเด็นเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงคำกล่าวอ้าง รอคอยการตรวจสอบอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานรัฐและพยานหลักฐานที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะในโลกของการเมืองชายแดน ความจริงมักถูกปกปิดไว้ใต้ชั้นของเอกสารและการเจรจาลับ แรงสั่นสะเทือนจากสังคมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังทีมสื่อและนักเคลื่อนไหวลงพื้นที่สำรวจ ชาวไทยจำนวนมากลุกขึ้นเรียกร้องสองทาง บางกลุ่มยืนยันว่าต้องทุบทิ้งอาคารส่วนที่ล้ำเขต เพื่อยืนยันอธิปไตยของชาติ และปกป้องดินแดนจากธุรกิจสีเทา ขณะที่อีกกลุ่มตั้งคำถามเชิงสร้างสรรค์ ว่าควรหาทางใช้ประโยชน์ร่วมกัน เช่น การค้าหรือการท่องเที่ยว เพื่อไม่ให้เสียโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่หน่วยภาคสนามของไทย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ชายแดนและทหาร ยืนยันจุดยืนชัดเจนว่า ไม่เห็นด้วยกับการใช้ประโยชน์ร่วมในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ พวกเขามองว่ามันคือการบุกรุกที่ต้องจัดการเด็ดขาด ผู้นำกองทัพในพื้นที่สะท้อนเสียงหนักแน่นว่า พร้อมปฏิบัติตามคำสั่งจากระดับนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนหรือมาตรการอื่นๆ แต่ทุกอย่างต้องเดินหน้าในกรอบกฎหมายชายแดน และข้อตกลงทวิภาคีไทยกัมพูชา เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจลุกลามได้
ท่ามกลางแรงกดดันเหล่านี้ ชายแดนทมอดายังคงเป็นเวทีแห่งความไม่แน่นอน ชาวบ้านมองดูอาคารสูงที่กำลังเติบโต คิดถึงอนาคตที่อาจนำมาซึ่งความเจริญหรือหายนะ รายงานเชิงสืบสวนยังคงไหลเวียนอยู่ ขณะที่การเจรจาระหว่างสองชาติกำลังดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ คำถามใหญ่ยังค้างคา ว่าโครงการนี้จะเป็นสะพานเชื่อมความรุ่งเรือง หรือเพียงกับดักที่ล่อลวงให้ชาติสูญเสียดินแดนโดยไม่รู้ตัว
ในปี 2563 คณะสำรวจชายแดนร่วมระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ได้เดินทางไปยังพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราด เพื่อตรวจสอบโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่ชื่อทมอดาซิตี้ ซึ่งประกอบด้วยคาสิโนและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ โครงการทมอดาซิตี้ตั้งอยู่ใกล้กับแนวเขตแดนไทยกัมพูชา โดยการสำรวจครั้งนั้นเผยให้เห็นข้อเท็จจริงที่สำคัญ คือมีเพียงบางส่วนของตัวอาคารในโครงการนี้ที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย ไม่ใช่ทั้งหมดของโครงการ อย่างที่สื่อบางแห่งรายงาน ภาพจากภาคสนามแสดงให้เห็นโครงสร้างคอนกรีตที่ยื่นออกมานอกเส้นเขตแดนที่กำหนดไว้ตามสนธิสัญญา โดยจุดรุกล้ำเหล่านี้รวมถึงส่วนฐานรากและผนังบางด้าน ซึ่งวัดระยะได้เพียงไม่กี่เมตร แต่ก็เพียงพอที่จุดประกายความกังวลด้านอธิปไตย ทันทีที่ค้นพบ ฝ่ายไทยได้ออกคำสั่งหยุดการก่อสร้างในส่วนที่รุกล้ำทันที โดยอาศัยข้อมูลจากคณะสำรวจร่วมนี้เป็นหลักฐาน การกระทำนี้ไม่ใช่การเผชิญหน้าแบบทันทีทันใด แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการทูตที่เป็นระบบ ผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วม หรือ JBC ซึ่งทั้งสองประเทศใช้เป็นเวทีในการเจรจาและติดตามผล เอกสารอย่างเป็นทางการจาก JBC บันทึกไว้ว่าฝ่ายกัมพูชายอมรับข้อเท็จจริงจากภาคสนาม และตกลงที่จะปรับแก้โครงสร้าง เพื่อให้สอดคล้องกับแนวเขตแดนที่ตกลงกันไว้ การติดตามผลยังคงดำเนินต่อเนื่อง โดยมีการประชุม JBC หลายครั้ง เพื่อประเมินความคืบหน้าและป้องกันการเกิดซ้ำ หากอย่างไรก็ตาม กรณีทมอดาซิตี้ไม่ใช่ปัญหาโดดเดี่ยว หากมองภาพรวมของชายแดนจังหวัดตราด ก็จะพบว่ามีจุดปัญหาลักษณะคล้ายกันอีกหลายแห่ง ซึ่งถูกจัดลำดับไว้ถึง 17 จุดที่ต้องได้รับการคลี่คลายพร้อมกัน จุดเหล่านี้ครอบคลุมตั้งแต่การรุกล้ำจากสิ่งปลูกสร้าง การทำเหมืองแร่ ไปจนถึงเส้นทางเดินป่าที่ข้ามเขตโดยไม่ตั้งใจ ตามรายงานจากกระทรวงการต่างประเทศไทย จุดเหล่านี้ถูกจัดกลุ่มตามระดับความรุนแรงและความเร่งด่วน โดยทมอดาซิตี้ถูกเน้นเป็นพิเศษ เนื่องจากขนาดของโครงการและผลกระทบทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้น สังคมไทยและสื่อมวลชนให้ความสนใจจุดนี้มากที่สุด เพราะมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจคาสิโนและการพัฒนาที่อาจส่งผลต่อเศรษฐกิจชายแดน
ประเด็นของโครงการทมอดาซิตี้ไม่ใช่แค่เรื่องการลุกล้ำชายแดนธรรมดา แต่เป็นปมใหญ่ที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของสมดุลระหว่างอธิปไตย เศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศ โดยการขยายรายละเอียดนี้ในรูปแบบสารคดีเรื่องเล่า จะนำเสนอผ่านมุมมองนักข่าวที่ติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิด เพื่อเผยให้เห็นว่าทำไมเรื่องนี้ถึงใหญ่กว่าที่คิด และสถานะล่าสุดที่ยังค้างคาในความไม่แน่นอน ประเด็นของโครงการทมอดาซิตี้ไม่ใช่แค่เรื่องการลุกล้ำชายแดนธรรมดา แต่เป็นปมใหญ่ที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของสมดุลระหว่างอธิปไตย เศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศ โดยการขยายรายละเอียดนี้ในรูปแบบสารคดีเรื่องเล่า จะนำเสนอผ่านมุมมองนักข่าวที่ติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิด เพื่อเผยให้เห็นว่าทำไมเรื่องนี้ถึงใหญ่กว่าที่คิด และสถานะล่าสุดที่ยังค้างคาในความไม่แน่นอน ลองนึกภาพสารคดีที่เปิดฉากด้วยภาพขาวดำย้อนอดีต ชายแดนไทยกัมพูชาในทศวรรษ 1980S และ 1990S ที่เต็มไปด้วยคาสิโนเถื่อนและพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษผุดขึ้นราวดอกเห็ด เสียงบรรยายทุ้มต่ำเริ่มเล่าว่า ชายแดนนี้ไม่เคยสงบ มันคือสนามรบเงียบระหว่างทุน การเมือง และดินแดน ตลอดหลายทศวรรษ ประวัติศาสตร์ที่นี่เต็มไปด้วยการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจที่ผสมผสานกับกิจกรรมเสี่ยงสูงอย่างการพนัน ซึ่งมักนำไปสู่การสร้างข้อเท็จจริงบนพื้นดิน สิ่งปลูกสร้างที่กลายเป็นเครื่องมือในการเจรจาแนวเขตและความมั่นคงระยะยาว ผม ในฐานะนักข่าวที่ติดตามเรื่องชายแดนมานาน เคยเห็นตัวอย่างมากมาย เช่น โครงการคาสิโนในปอยเปตที่เคยจุดชนวนความขัดแย้ง จนนำไปสู่การปะทะกันในปี 2008 หรือการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่ทำให้เส้นแบ่งแดนเบลอเลือน กลายเป็นเครื่องมือสำหรับรัฐใกล้เคียงในการอ้างสิทธิ์โดยไม่ต้องใช้กำลังทหาร
การสร้างสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่เป็นการวางหมากที่ส่งผลต่อการเจรจาระหว่างประเทศ ทำให้รัฐไทยต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาสมดุลระหว่างการปกป้องดินแดน กับการดึงดูดเศรษฐกิจจากนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะทุนจีนที่ไหลบ่าเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทมอดาซิตี้จึงกลายเป็นภาพแทนที่ชัดเจนของสมดุลระหว่างอธิปไตยและเศรษฐกิจชายแดน มันไม่ใช่แค่โครงการอสังหาริมทรัพย์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการบีบคั้นให้รัฐไทยต้องตัดสินใจอย่างชัดเจน ทั้งในเชิงกฎหมายระหว่างประเทศ เช่น การอ้างอิงอนุสัญญาเจนีวาว่าด้วยเขตแดน และข้อตกลงทวิภาคีปี 2001 และการบังคับใช้จริงในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน อย่างชาวบ้านท้องถิ่น นักลงทุน และกองกำลังชายแดน ผมจำได้ว่าตอนลงพื้นที่ครั้งล่าสุด ใกล้จุดผ่านแดนที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่นแดงจากถนนลูกรัง ชาวบ้านเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงกังวลว่า โครงการนี้มันใหญ่เกินไป มันอาจเปลี่ยนชายแดนเราไปตลอดกาล มันบีบให้รัฐบาลต้องชั่งน้ำหนัก ระหว่างการยืนยันอธิปไตยเพื่อป้องกันการสูญเสียดินแดนแบบค่อยๆ เป็นค่อยไป กับโอกาสทางเศรษฐกิจที่อาจนำรายได้จากนักท่องเที่ยวและนักพนันเข้ามา แต่หากจัดการไม่ดี อาจจุดชนวนความขัดแย้งใหญ่โต เหมือนเหตุการณ์ปราสาทพระวิหารที่ยังหลอกหลอนความสัมพันธ์สองชาติมาจนทุกวันนี้ สถานะล่าสุดของเรื่องนี้ยังคงอยู่ในความมืดมน รอคำสั่งทางการที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง หลังจากการสำรวจร่วมระหว่างไทยและกัมพูชาเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว เจ้าหน้าที่พบข้อเท็จจริงว่า ส่วนที่ล้ำแดนถูกสร้างขึ้นจริง จึงมีคำสั่งหยุดการก่อสร้างทันที ตอนนี้ทุกอย่างค้างคาอยู่ระหว่างการรอคำสั่งระดับนโยบายจากส่วนกลาง ว่าจะรื้อถอนทั้งหมด ถอนออกบางส่วน หรือดำเนินการอย่างไรเพื่อไม่ให้กระทบความสัมพันธ์ หน่วยงานในพื้นที่เช่นทหารชายแดนที่ผมเคยสัมภาษณ์ ย้ำจุดยืนด้วยความมุ่งมั่นว่า เราพร้อมทุกอย่างเพื่อคุ้มครองอธิปไตย พวกเขายืนยันว่าการตัดสินใจต้องไม่ขัดหลักพื้นฐาน แต่กระบวนการต่อไปจะขึ้นอยู่กับการเจรจาร่วมในกรอบคณะกรรมการเขตแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจะต้องยืนยันแนวหลักเขตให้ชัดเจน และจัดการคดีรวมถึงสิ่งปลูกสร้างให้สอดคล้องกับกฎหมายทั้งสองประเทศ ผมเห็นภาพเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งยืนคุยกันใต้ร่มไม้ใกล้รั้วชายแดน มันเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ก็มีความหวัง หากการเจรจานี้ล้มเหลว อาจนำไปสู่คดีในศาลระหว่างประเทศ หรือแม้แต่การปะทะกัน แต่หากสำเร็จ มันอาจเป็นแบบอย่างในการจัดการชายแดนในอนาคต สารคดีเรื่องนี้จึงไม่จบแค่นี้ แต่เป็นการเตือนว่าประเด็นชายแดนอย่างทมอดาซิตี้ คือกระจกสะท้อนถึงความเปราะบางของชาติในโลกที่ทุนและอำนาจไหลข้ามแดนอย่างอิสระ